รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตู้เย็นควอนตัมนี้จะแตกต่างจากตู้เย็นธรรมดายังไงนะคะ รวมถึงมีหลักการทางฟิสิกส์ยังไง แล้วก็มีการใช้หลักการทางด้าน Thermodynamics ยังไงนะคะ ในการสอนครั้งนี้คุณครู Kookai ก็จะมาแบ่งปันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ คุณครู Kookai นะคะจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับตู้เย็นควอนตัมค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะว่าควอนตัมคืออะไร แต่ในวันนี้คุณครูไก่นะคะ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับตู้เย็นควอนตัมหรือ Quantum Refrigerator ค่ะ ซึ่งในการสอนในครั้งนี้นะคะ คุณครู Kookai ก็จะแปลงร่างเข้าไปอยู่ในสไลด์ดังนี้ค่ะ ซึ่งคุณครูคิดว่าตอนนี้ก็ถึงเวลาที่นักเรียนอาจจะตื่นเต้นมากๆแล้วใช่ไหมคะว่าตู้เย็นควอนตัมคืออะไร ดังนั้นเราไปพบกันเลยนะคะว่าตู้เย็นควอนตัมคืออะไรค่ะ
โอเคค่ะนักเรียน นักเรียนรู้หรือเปล่าคะว่า ตู้เย็นที่บ้านของนักเรียนค่ะ สร้างมาจากหนึ่งในกฎของ Thermodynamics เลยนะ แล้วนักเรียนรู้หรือเปล่าคะว่ากฎของ Thermodynamics คืออะไร สำหรับกฎทาง Thermodynamics นะคะ คุณครูจะขออธิบายดังนี้ค่ะ สำหรับกฎข้อที่ศูนย์นะคะ กล่าวว่าหากเรามีระบบหรือวัตถุอยู่สามระบบดังนี้ค่ะ ระบบก ระบบข และระบบค ซึ่งระบบทั้งสามระบบนี้สัมผัสกันอยู่และสามารถถ่ายเทความร้อนไปมาระหว่างกันได้นะคะ ถ้าหากระบบกและระบบขอยู่ในสภาวะสมดุลทางความร้อน หรือมีความร้อนเท่ากันนะคะ รวมทั้งระบบขและระบบค อยู่ในสภาวะสมดุลทางความร้อนเช่นกัน นั่นย่อมหมายความว่าระบบก และระบบคนะคะ อยู่ในสภาวะสมดุลทางความร้อนเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับกฎข้อที่หนึ่งของ Thermodynamics นะคะ หรือ Conservation of Energy จะกล่าวว่ากระบวนการใดๆนะคะ พลังงานอาจจะเปลี่ยนแปลงรูปได้ค่ะ แต่จะไม่มีการสูญหายหรือเกิดขึ้นใหม่ได้ค่ะ ซึ่งก็คือกฎอนุรักษ์พลังงานนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าดูจากสมการข้างต้นนะคะ เราก็สามารถอธิบายเพิ่มเติมได้ว่าพลังงานความร้อนที่ใส่เข้าไปในระบบนะคะ จะทำให้เกิดเป็นพลังงานภายในและงานค่ะ สำหรับกฎข้อที่สองของ Thermodynamics นะคะ จะกล่าวไว้ว่าถ้าระบบนะคะประกอบด้วยหลายโมเลกุล ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะทำให้ความน่าจะเป็นของระบบนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็น microstate ที่มี multiplicity สูงที่สุด นักเรียนอาจจะสงสัยใช่หรือเปล่าคะว่า multiplicity คืออะไร Multiplicity ก็คือความหลากหลายที่จะเกิดขึ้นของ Microstate นั่นเองค่ะ ซึ่ง Microstate นี้ก็คือการศึกษาในระดับที่ภายในระบบนั่นเองค่ะ อย่างเช่น ระดับอนุภาคค่ะ ซึ่งก็จะยังคงระดับ Microstate นั้นอยู่ค่ะ และนี่นะคะคือส่วนหนึ่งของกฎข้อที่สองของ Thermodynamics ค่ะ โดยจะเห็นได้ว่าเจ้าตู้เย็นของเรานะคะ เป็นผลมาจากความรู้ของกฎข้อที่สองของ Thermodynamics นั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะไปขยายความให้ใหญ่ขึ้นดังนี้ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องของตู้เย็นนะคะ คุณครูจะขอให้นักเรียนดูที่ Heat Engine แล้วก็ตรง Refrigerator และ Heat Pump ค่ะ โดยคุณครูจะแทนตรง Q hot เป็น Hot Reservoir นะคะ และ Q hot เป็น Cold Reservoir ค่ะ โดย Kelvin Planck Statement of the Second Law นะคะ ได้กล่าวไว้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ค่ะที่เอ่อ device นะคะ จะมีการทำงานอยู่ภายใน cycle ที่มีการรับความร้อนจาก reservoir เพียงทางเดียวค่ะ แล้วก็มีการผลิตออกมาเป็นงานค่ะ ซึ่งก็คือตรงไปตามแผนภาพของ Heat Engine ค่ะ ก็คือพลังงานความร้อนที่ใส่เข้าไปนะคะ จะเกิดเป็นงานค่ะ แต่ว่าก็ยังสูญเสียพลังงานความร้อนให้กับสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ ส่วนของเอ่อ refrigerator หรือตู้เย็นนะคะ ก็คือเอ่อ the Clausius statement นะคะ ได้กล่าวไว้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ค่ะ ที่จะสร้างเครื่องยนต์วัฏจักรที่เอ่อมีการ transfer หรือถ่ายเทพลังงานอย่างต่อเนื่องจากวัตถุหนึ่งไปยังวัตถุหนึ่ง โดยไม่มีการใส่งานเข้าไปค่ะ ซึ่งคือเป็นไปตามแผนภาพนี้ค่ะ คือเอ่อมีการดึงดูดพลังงานความร้อนจากบริเวณที่เย็นออกมา แล้วก็มีการใส่งานเข้าไป เพื่อที่จะให้ตู้เย็นนั้นมีความเย็น แล้วก็มีการถ่ายเทความร้อนออกจากตู้เย็นค่ะ ซึ่งงานที่ได้รับนะคะก็คือ Q hot ลบด้วย Q cold ค่ะ คุณครูจะสรุปให้ฟังดังนี้นะคะว่าตู้เย็นคืออะไรค่ะ ตู้เย็นนะคะก็คือเป็น machine ที่สามารถถ่ายเทความร้อนจากด้านในของตู้เย็นนะคะ ไปสู่ด้านนอกของตู้เย็นได้ค่ะ ซึ่งนักเรียนก็จะสามารถเห็นได้ตามภาพนะคะว่าตู้เย็นเรามีหลักการทำงานยังไง โดยดูตามลูกศรสีแดงได้เลยค่ะ โดยในตู้เย็นทั่วไปหรือตู้เย็นตามครัวเรือนของเรานะคะ จะมีการทำงานโดยที่สารทำความเย็นค่ะ ในสถานะของเหลวจะผ่าน expansion valve ค่ะ นั่นก็คือบริเวณนี้นั่นเองค่ะ โดยเมื่อของเหลวมีการขยายตัวนะคะ ความดันและอุณหภูมิจะลดลง และเปลี่ยนสถานะเป็นก๊าซค่ะ ซึ่งสารที่ทำความเย็นนี้นะคะ ตอนไหลผ่าน evaporator coil นะคะ ก็คือส่วนนี้นั่นเองค่ะ คอยล์เย็นที่ด้านในของตู้เย็นนะคะ จะมีการดูดซับความร้อนของตู้เย็นค่ะ จากนั้นนะคะจะมีการบีบอัดใหม่โดยคอมเพรสเซอร์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ดังตรงนี้ค่ะ ทำให้อุณหภูมิและแรงดันเพิ่มขึ้นค่ะ และมีการเปลี่ยนจากก๊าซเป็นของเหลวร้อน ซึ่งของเหลวร้อนที่ควบแน่นนะคะ ร้อนกว่าสภาพแวดล้อมภายนอกค่ะ และจะไหลผ่านขดลวดคอนเดนเซอร์ที่ด้านนอกของตู้เย็น มีการแผ่รังสีออกสู่สิ่งแวดล้อมค่ะ จากนั้นของไหลก็จะกลับเข้าสู่วาล์วขยายตัว หรือ expansion valve และวงจรการทำงานของตู้เย็นก็จะทำซ้ำอีกครั้งค่ะ และนี่ก็คือองค์ประกอบที่สำคัญของตู้เย็นนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือประโยชน์และโทษของตู้เย็นนั่นเองค่ะ โดยในส่วนของประโยชน์จะมีดังนี้ค่ะ ก็คือใช้สำหรับเก็บรักษาอาหารได้ค่ะ สำหรับการทำความเย็นได้แล้วก็เก็บสะสมอาหารได้ค่ะ ส่วนโทษของตู้เย็นนะคะก็คือมีการใช้ไฟตลอดเวลาค่ะ หรือมีการต้องการพลังงานตลอดเวลาค่ะ แล้วก็มีข้อกังวลเกี่ยวกับทางด้านการบำรุงรักษาค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ได้มีการนำความรู้ทางด้าน Thermodynamics มาประยุกต์เข้ากับความรู้ทางด้านควอนตัมฟิสิกส์ค่ะ ในส่วนของควอนตัมฟิสิกส์นะคะ เป็นการศึกษาในระดับอนุภาค หรือในระดับอะตอมค่ะ ซึ่งในระดับอนุภาคก็อย่างเช่นอิเล็กตรอนค่ะ ซึ่งถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างชัดเจนก็อย่างเช่นอิเล็กตรอน spin up spin down ซึ่งเป็นความรู้ที่ classical physics ไม่สามารถอธิบายได้นั่นเองค่ะ จะขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนดังภาพนี้ค่ะ ก็คือในทางด้าน classical mechanics นะคะ ลูกปืนที่ถูกยิงออกมา เราก็จะสามารถรู้ตำแหน่งได้ค่ะ ว่าตอนนี้ลูกกระสุนปืนอยู่ตรงบริเวณตำแหน่งไหนแล้วค่ะ แล้วก็จะมาจบอยู่ที่บริเวณนี้ค่ะ แต่ในทางตรงกันข้ามค่ะ ในทางควอนตัม mechanics ถ้าหากเรามีการยิงอิเล็กตรอนไปนะคะ เราก็จะไม่สามารถทำนายได้ค่ะว่าตำแหน่งของอิเล็กตรอนจะอยู่บริเวณไหนค่ะ แต่ว่าเราจะสามารถบอกได้เพียงแค่ว่าอิเล็กตรอนจะอยู่บริเวณตำแหน่งตรงนี้ โดยมีการใช้ความน่าจะเป็นมาเกี่ยวข้องค่ะ ซึ่งความน่าจะเป็นนั้นก็คือตัว probability นั่นเองค่ะ ซึ่งจากความรู้ทางด้านควอนตัมฟิสิกส์และ Thermodynamics นะคะ ก็นำมาสู่การสร้าง Quantum Refrigerator ค่ะ ซึ่งภาพนี้ก็คือ Quantum Refrigerator หรือ Dilution Refrigerator นั่นเองค่ะ ซึ่งภาพนี้นะคะ ปรากฏในบทความ Researcher Develop Superconducting Quantum Refrigerator ค่ะ ซึ่งได้กล่าวไว้ว่าในตู้เย็นควอนตัมนี้ นักวิจัยนะคะ ได้มีการวางโลหะเป็นชั้นๆ ดังภาพค่ะ โดยที่ชั้นล่างสุดนะคะ จะเป็นแผ่นไนโอเบียม ซึ่งเป็นตัวนำยิ่งยวดค่ะ ซึ่งทำหน้าที่เป็น Hot Reservoir ค่ะ ซึ่งก็จะคล้ายกับสิ่งแวดล้อมนอกตู้เย็นทั่วไป ตามครัวเรือนของเรานั่นเองค่ะ ส่วนชั้นกลางนะคะ จะเป็นแทนทาลัม ซึ่งเป็นตัวนำยิ่งยวด ซึ่งสามารถทำงานคล้ายกับสารทำความเย็นในตู้เย็นที่มีอยู่ที่บ้านเรานั่นเองค่ะ ก็คืออยู่ในส่วนนี้นั่นเองค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ เป็นชั้นบนสุดค่ะ เป็นส่วนของทองแดง ซึ่งเป็นส่วนของ Cold Reservoir ค่ะ ซึ่งก็คล้ายกับด้านในของตู้เย็นที่บ้านเรานั่นเองค่ะ โดยหลักการมีดังนี้ค่ะ คือนักวิจัยนะคะจะมีการนำกระแสไฟฟ้าเข้าไปยังส่วนนี้ โดยพวกเขานะคะจะมีการสร้างสนามแม่เหล็กดังนี้ค่ะ แทรกเข้าไปซึมในส่วนของชั้นกลางหรือชั้นแทนทาลัม ทำให้อิเล็กตรอนของตัวนำยิ่งยวดนะคะ มีการแยกตัวออกมา เปลี่ยนเป็นสถานะปกติหรือ ground state ค่ะ แล้วก็มีการเย็นลง ส่วนชั้นแทนทาลัมที่เย็นลงตอนนี้นะคะ ก็จะมีการดูดซับความร้อนจากชั้นทองแดงที่อุ่นขึ้นในขณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ นักวิจัยจึงปิดสนามแม่เหล็ก ทำให้อิเล็กตรอนในชั้นแทนทาลัมจับคู่และเปลี่ยนกลับเป็นสถานะตัวนำยิ่งยวดค่ะ ซึ่งก็จะทำให้แทนทาลัมนะคะ ร้อนกว่าชั้นไนโอเบียมค่ะ ซึ่งความร้อนส่วนเกินนี้ก็จะถูกถ่ายโอนไปยังไนโอเบียม แล้วก็เกิดเป็นวัฏจักรซ้ำ โดยรักษาอุณหภูมิต่ำในชั้นทองแดงด้านบนค่ะ และนี่คือตัวอย่างของ Quantum Refrigerator ที่มีการพัฒนาทางฝั่งสหรัฐค่ะ จากที่คุณครูได้เล่าหลักการของ Quantum Refrigerator ไปแล้วนั้น นักเรียนก็คงจะสงสัยใช่หรือเปล่าคะว่านักวิจัยมีการใช้ Quantum Refrigerator ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ Quantum Refrigerator นะคะ สามารถที่จะใช้เก็บสะสม อย่างเช่น คิวบิต ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการใช้ Quantum Refrigerator เก็บรักษา Quantum Sensor ค่ะ จากที่คุณครูได้กล่าวไปข้างต้นนะคะว่าตู้เย็นธรรมดาและตู้เย็นควอนตัมมีหลักการยังไงนะคะ คุณครูจะขออธิบายถึงการเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าตู้เย็นปกติธรรมดานะคะ ก็มี Hot Reservoir ค่ะ แล้วก็ตู้เย็นควอนตัมก็มี Hot Reservoir ค่ะ รวมทั้งตู้เย็นธรรมดาก็มีส่วนของ Cold Reservoir ที่อยู่ทางด้านใน แล้วก็ในส่วนของ Quantum Refrigerator ก็มีส่วนของ Cold Reservoir ซึ่งเป็นตัว Copper หรือทองแดงนั่นเองค่ะ แต่ว่าเจ้า Quantum Refrigerator นี้จะแตกต่างจากตู้เย็นธรรมดาตรงที่มีการใส่กระแสไฟฟ้าพร้อมกับใส่ Magnetic Field เข้าไปในระบบค่ะ ซึ่งก็จะทำให้เจ้า Quantum Refrigerator นี้สามารถทำความเย็นได้มากกว่าค่ะ ซึ่งก็จะนำมาสู่การทำให้ Quantum Sensor เย็นลง ทำให้สามารถวัดแสงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และก็มีประโยชน์ต่อการศึกษาดาวและกาแล็กซีอื่นๆได้ค่ะ รวมทั้งยังสามารถนำไปพัฒนาเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ได้ค่ะ
และแล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเกมการทายคำศัพท์ค่ะ ซึ่งคุณครูนะคะจะ list keyword แต่ละส่วนแล้วก็ความหมายจากที่ได้บรรยายไปนะคะ ให้นักเรียนลองทำดูค่ะว่าสามารถทำได้ถูกทุกข้อหรือเปล่าค่ะ ซึ่งถ้าหากใครอยากร่วมก็สามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะคำถามจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
และเนี่ยคือเฉลยของคุณครูเองค่ะ ก็หวังนะคะว่านักเรียนอาจจะทำถูกกันหมดเลย มาดูกันในส่วนของสรุปค่ะ ก็คือ Quantum Refrigerator ก็มีความคล้ายกับตู้เย็นธรรมดาที่อยู่ที่บ้านของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งคือมีการถ่ายโอนความร้อนระหว่าง Hot Reservoir และ Cold Reservoir ค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ สารทำความเย็นที่เปลี่ยนจากสถานะของเหลวไปเป็นแก๊ส ถ้าเป็นทางด้าน Quantum Refrigerator ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของอิเล็กตรอนที่เปลี่ยนจากเอ่อ pair superconducting state ไปเป็น unpair ที่เป็น normal state ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมการแบ่งปันให้ความรู้เกี่ยวกับตู้เย็นควอนตัมนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจไม่มากก็น้อยค่ะ ซึ่งถ้าหากผิดพลาดประการใดนะคะ คุณ Kookai ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย